สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะครับ มื้อนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นขอเสนอเมนู แกงเขียวหวานไก่ ไปรับชมวิธีทำกันเลยนะครับ เดือนนี้บ่าวอีสานมีผู้ติดตามแล้วถึง ห้าสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ติดตามถึง สี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปบ่อยๆรบกวนกดติดตามให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ จะได้ครบ สามพัน ซับไวๆนะครับ บ่าวอีสานก็สิใส่กะทิจักหน่อยเนาะครับ เอามาผัดกับพริกแกงนะครับ ใส่กะทิแล้วนะครับ บ่าวอีสานก็สิเอาพริกแกงเขียวหวานนะครับ ลงมาผัดกับกะทิให้หอมนะครับ ให้แตกมันนะครับ ถ้าบ่าวอีสานเว้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ มือใหม่กำลังหัดทำคลิปนะครับ ผัดพริกแกงหอมแล้วนะครับ บ่าวอีสานก็สิใส่เนื้อไก่ลงไปผัดเนาะครับ ใส่ไก่ลงไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าพริกแกงเฮามันแห้งนะครับ บ่าวอีสานก็สิใส่กะทิอีกจักหน่อยนะครับ บ่าวอีสานก็สิผัดจนไก่สุกจักหน่อยเนาะครับ แล้วก็สิใส่น้ำนะครับ แล้วก็สิมาปรุงรสเนาะครับ บ่าวอีสานก็สิปรุงรสแล้วเนาะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่ผงนัวเนาะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ใส่น้ำปลาจักหน่อยเนาะครับ บ่าวอีสานบ่มีสูตรตายตัวเนาะครับ เฮ็ดกินเองนะครับ ทำเองกินเองนะครับ สไตล์บ่าวอีสานไกลถิ่นนะครับ บ่มีสูตรนะครับ ไก่บ่าวอีสานก็เริ่มสุกแล้วเนาะครับ รสชาติก็ได้แล้วเนาะครับ บ่าวอีสานก็สิใส่มะเขือนะครับ ใส่มะเขือลงไปแล้วนะครับ บ่าวอีสานก็สิท่าให้มะเขือสุกนะครับ เราก็สิมาใส่ผักนะครับ บ่าวอีสานก็สิใส่พริกจักหน่อยเนาะครับ เพิ่มรสชาติเผ็ดร้อนนะครับ บ่าวอีสานก็สิใส่ใบโหระพาเนาะครับ ใส่ผักเทื่อสุดท้ายนะครับ ใบโหระพาหอมๆนะครับ กลิ่นขึ้นมาเตะจมูกเลยเนาะครับ ตามด้วยโรยกะทิจักหน่อยนะครับ เพิ่มความมันนะครับ เป็นจั่งใดน้อนะครับ แกงเขียวหวาน เป็นตาแซ่บบ่น้อครับ ถ้าเป็นตาแซ่บก็คอมเมนต์บอกบ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับ สุดท้ายแล้วบ่าวอีสานก็สิขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะครับ ถ้ามักเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นทำคลิปครั้งต่อๆไปแหน่เด้อครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ